ทานข้าวมื้อดึกค่ะ ช่วงนี้เนาะ นิวขอนำเสนอช่วงใหม่ เรามาคุยแบบใส่ใจเรื่องชาวบ้านแบบพอดีพอดี ภาษาสวีเดนก็ Lagom คือช่วงนี้นะคะ ข่าวของคุณนานากับแก๊งนางฟ้าเขาแบบขึ้นฟีดนิวเยอะมากเลย มันก็ทำให้นิวสนใจอะอยากใส่ใจนะ อยากใส่ใจในที่นี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจถึงคอมเมนต์ต่างๆ ที่เขาแสดงความคิดเห็นเนาะ บางคนเนาะ คือช่วงเนี้ย จากที่ล่าสุดคือคุณจินนี่เขาไปกองปราบเนาะ เนื้อ น้ำจิ้ม คือขี้เกียจอะขี้เกียจใส่จาน เพราะว่าส่วนมากจะใส่กล่องเนาะ <laughs> ไว้ในตู้เย็น หิวก็ออกมาทาน ชีวิตในต่างแดนเนาะ ได้ๆเลยนะคะ แต่เราไม่ทราบคุณเจนนี่เขาไปกองปราบเพราะอะไรเนาะ แต่ใดๆเลยนะคะ นิวเห็นคอมเมนต์แบบเชิงตำหนิเนี่ยนะคะ ว่า กลุ่มแก๊งนางฟ้าใจร้ายเนาะ กับคุณนานา ซึ่งนิวก็ไม่เข้าใจว่า เอาคำไหนมาพูดว่าใจร้ายเนาะ เขาคือลูกหนี้ ใช่ไหม ถ้าเราไม่ผิดก็คือคุณเจนนี่ก็เป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เจ้าหนี้สิ หนึ่งในผู้วางเงินร่วมลงทุนเนาะ จากที่นิวอ่านเนาะรายละเอียด ตรงเนี้ยนิวไม่เข้าใจ เพื่อนก็ส่วนเพื่อน เงินก็ส่วนเงิน มันคนละส่วนกันเนาะ พอมีปัญหากลับกลายเป็นว่าเจ้าหนี้เอาคำว่าเพื่อนมาใช้เป็นข้ออ้างแล้วมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ซึ่งตัวเองเอาเงินไปเนาะ และไม่สามารถชี้แจง กลับกลายเป็นเหยื่อซะอย่างนั้น เราคำว่าเพื่อนเนาะ มาเป็นข้ออ้าง ตรงนี้นิวมองว่าไม่โอเค คนที่น่าเห็นใจน่าจะเป็นคนที่ไว้ใจและเอาเงินไปลงทุน เพื่อต่อยอดในการที่จะ สร้างอนาคต รากฐานมีเงินสำรองไว้ให้ลูกไว้ให้กับครอบครัวเนาะ ด้วยความไว้ใจของคำว่าเพื่อน ซึ่งตรงเนี้ย นิวไม่เข้าใจตรรกะของ บรรดาชาวเน็ตนะคะที่คอมเมนต์เนาะ นิวไม่เข้าใจมากเหมือนนิวอะ คนไทยเนาะมีปัญหา นิวให้เขายืม แล้วก็ให้สิทธิพิเศษโดยการแจ้งเขาเป็นภาษาไทย ยอมแปลเอกสารทุกอย่างเป็นภาษาไทยซึ่งจริงๆมันต้องเป็นภาษาสวีเดนเนาะ ก็อำนวยความสะดวกตรงนี้เนาะ พอวันหนึ่งเขาไม่สามารถชำระหนี้นิวได้ นิวก็ส่งเขาเข้าระบบ ให้ทางกรมบังคับคดี ทำหน้าที่ตามหนี้ให้นิว แต่เขาเสียประวัติ แล้วเขาก็โทรมาติดต่อหานิวให้นิวไปถอนการแจ้งชื่อเขาเข้าระบบเนาะ โดยให้คำ ว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันควรที่จะช่วยกัน แต่ตอนที่คุณเอาเงินเราไปแล้วชิ่ง ติดต่อไม่ได้ ไม่มีการมาชี้แจงไม่มีการมาคุย พอเราเอาคุณเข้าส่งระบบ กรมบังคับคดี คุณติดต่อเราคุณเดือดร้อนเพราะโดนเจ้าหน้าที่ตามเนาะสามีตำหนิเขาอะนะคะ ตรงเนี้ยคุณมาเรียกร้องขอความคำว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราควรที่จะช่วยกัน นิวมองว่าเรามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ว่านิวไม่มีน้ำใจ แต่ในมุมกลับกันคุณไม่ได้มองตั้งแต่ต้นว่า คุณได้รับความ สะดวก นะคะ จากนิวที่มองว่าคุณเป็นคนไทย มากน้อยแค่ไหนตรงนี้คุณไม่มองคุณแค่มองว่าตอนที่คุณจะเสียเปรียบ ตรงนี้มันก็ทำให้นิวฉุกคิดนะคะแล้วก็ มาวนเรื่องของกรณีแก๊งนางฟ้าเนาะนิวมองว่า ความน่าเห็นใจมันมีแต่ต้องแยกแยะด้วยอย่ามองว่าตัวเป็นเหยื่อเพราะตัวเองเป็นคนเริ่ม ใช่ไหม นี่ไม่มีความคิดเห็นว่า คุณนานาผิดหรือว่าเจนนี่ถูกนะคะนี่ไม่มีความเห็น แต่นิวไม่เข้าใจตรรกะของชาวเน็ตที่คอมเมนต์นะคะไปตำหนิ กลุ่มเพื่อนที่ ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย ถ้าเป็นจริงนะคะ ตรงเนี้ย นิวไม่เข้าใจว่าคุณเอาตรรกะอันไหนมาคิดกันเนาะ เนี่ยเนาะ เหมือนนิวอะ ตอนนิวช่วยคุณ คุณไม่คิด แต่พอนิวเอาจริง เพราะคุณชิ่ง คุณกลับมาขอความเห็นใจในฐานะที่เราเป็นคนไทยในต่างแดนด้วยกัน อันนี้คือตรรกะของคนที่เห็นแก่ตัว มากๆนะคะ ด้านเดียว โดยที่ไม่มองตัวเองผิด แต่มองตัวเองเป็นเหยื่อตลอด แย่มากๆนะคะ คนที่มีความคิดแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทานข้าวต่อ จริงๆต้องมีผักนะ แต่ว่าขี้เกียจอะวันนี้ขี้เกียจมากๆ